ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ จริงๆมันควรมีรายการที่แบบ specific หรือเฉพาะเจาะจงมากกว่านี้เนาะแต่ว่า มันยังไม่ได้คิดนะฮะ <laughs> โอเคก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ วันนี้เราจะพาแมวไปพบคุณหมอนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เพราะน้องป่วยนะครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ จริงๆมันควรมีรายการที่แบบ specific หรือเฉพาะเจาะจงมากกว่านี้เนาะแต่ว่า มันยังไม่ได้คิดนะฮะ <laughs> โอเคก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ วันนี้เราจะพาแมวไปพบคุณหมอนะฮะ แต่ว่าไม่ใช่เพราะน้องป่วยนะครับ เราพาไปเพื่อไม่ให้น้องป่วยในอนาคตนะครับ นั่นก็คือการฉีดวัคซีนนั่นเองเนาะ ถามว่าการฉีดวัคซีนแมวเป็นเรื่องใหม่ไหม ไม่เลยนะครับ เก่ามากแล้วเนาะ แต่ว่าเป็นครั้งแรกสำหรับเราทุกคนเชื่อไหม เพราะอย่างที่เคยบอกนะครับว่าแมวน้ำยืนตัวลายสลิด ที่เห็นเมื่อสักครู่ที่มันร้องแมวแมวอยู่ตอนนั้นนะ <coughs> มานี่ เราเพิ่งกลับมาเลี้ยงเมื่อแบบโอ้ยเป็นน่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ คือ แต่ก่อนนะแม่แกไม่ค่อยชอบแมว เพราะว่าแกบอกว่ามันขี้เหม็น <laughs> ซึ่งเอาจริงๆก็เหม็นทั้งหมาทั้งแมวนั่นแหละเนาะ แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนเด็กๆก็เคยเลี้ยงอยู่น่าจะประมาณ เก้าหรือสิบขวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ซึ่ง แต่ว่าแต่ก่อนน่ะก็ไม่เคย อย่าว่าแต่แมวเลย หมาที่เหมือนจะอ่อนแอกว่าแมวอ่ะ เราก็ยังไม่เคยฉีดวัคซีนเลยถูกไหม แต่ว่าสมัยนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ เชื้อโรคมันพัฒนาขึ้นนะ เราก็พัฒนาเหมือนกันนะ เราก็มีวิวัฒนาการเหมือนกัน แข็งแรงขึ้นเหมือนกัน แต่ว่าเรานะทีนี้หมายถึงคนและสัตว์ด้วยนะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วอ่ะ เชื้อโรคมันก็มันก็ตามทันนะครับ มันก็สตรองตามทัน เออ ไม่ได้เอาไปโพด <laughs> พาไปฉีดวัคซีนจะได้ จะได้ไม่ป่วย เออ ไม่เชิงว่าไม่ป่วยนะครับ แต่ว่าอัตราการป่วยน้อย อู้ รำคาญ <laughs> มันร้องได้น่ารำคาญจังเลยเนาะ แมวอ่ะ นี่อาจจะเป็นหนึ่งใน สาเหตุที่หลายคนไม่ชอบ แต่เรากลับมาเลี้ยง เพราะว่าเราคิดว่ามันจะเป็นอาวุธสังหารหนู ซึ่งจริงๆไม่ใช่เลยจ้า <laughs> ของก็พังไปอีก เสียหายไปอีกหลายอย่างเนื่องจากหนูนะครับ เออ นั่นแหละ ก็หลายคนอาจจะแบบมีความเชื่อว่าแมวเก้าชีวิต แมวมันตายยากนั่นนี่อะไรเงี้ย แต่ว่า มันเป็นแค่ความเชื่อนะครับ มันไม่มีอะไรพิสูจน์เนาะ เออ ดังนั้นเนี่ยก็กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ก็เรา เราเราพูดยาวพูดเยอะ เพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายบรรยากาศที่อยู่ในคลินิกมาให้ดูได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ส่วนบุคคลอะไรเงี้ยอืมก็นั่นแหละคลินิกโรงพยาบาลสัตว์และคนอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้อนุญาตให้ถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้วนะครับ เออ เอ่อดังนั้นเนี่ยเราก็เลยพูดยาวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวจะเก็บภาพนิ่งมา ก็คงเป็นภาพปกแหละนะ ให้เห็นว่าพาไปจริง ๆ นะครับ ซึ่งที่ที่เราจะพาไปไม่ได้มีสปอนนะครับ ก็คือที่ที่ใกล้บ้านนี่แหละนะครับ ขับรถเนี่ยครึ่งทางละใกล้ถึงละ ก็คือคลินิกรักษาสัตว์ เค โอ นะครับอ่าซึ่งเอ่อก็จะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่ เออจะไม่บอกว่าดีหรือไม่ดี แต่ว่ามันใกล้บ้านนะครับ ก็เออค่ารักษาก็อาจจะสูงกว่ากว่าในเมืองเนาะเพราะในเมืองเขาเขามีคู่แข่งเยอะใช่ไหมเอออะไร แล้วก็ต่อกันเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ต่อกันเลยกับฉากปิดนะ ซึ่งก็ถ่ายต่อจากฉากจบนั่นแหละ เอ้ยฉากฉากเปิดนั่นแหละนะครับ ก็พาน้องไปฉีดมาแล้วนะครับเฮ้ยไม่ดิ เดี๋ยวเราเรายังไม่ทราบราคาที่แน่ชัดเลยอ๋อแล้วก็วิธีการฉีดน่าจะคล้ายกับหมานะครับ เดาไว้ก่อนเลย แต่ว่าถ้ามันถ้ามันไม่คล้ายยังไง เอ๊ะ อะไรของเขาอะโอ้ เจอคนขับรถ เฮียขับรถอะ <laughs> อ่ะ ถ้ามันไม่คล้ายยังไง หมายความว่าราคาไม่เท่ากันอะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าราคาน่ะ มันจะเป็นแบบเข็มแรกมันจะมันจะแพงเออ เข็มครั้งแรกมันจะแพงถ้าเรายังไม่เคยฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ฉีดไปแล้ว ส่วนเอ่อวัคซีนวัคซีนแมวน่ะวัคซีนห้าโรคอะไรเงี้ยนะครับอืมซึ่งเข้าใจว่าโรคคล้ายๆกับหมานะครับ มันจะเอ่อราคาเข็มละประมาณไม่เกิน สี่ร้อย นะครับ ซึ่งแต่ว่ามันไม่ได้จบที่เข็มเดียวนะ มันต้องฉีด สาม เข็มนะครับ เข็มละเดือนต่อเนื่องอะไรเงี้ยเนาะอ่าก็จะจบอยู่ที่ถ้าแบบแพงสุดเลยก็คือ สี่ร้อย สี่ สามสิบสอง จบอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ต่อการฉีดวัคซีนของ สุนัขและแมวนะ แล้วก็ไม่ได้จบแค่นี้ ปีต่อไปถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ก็ต้องพากลับมา boost นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ boost สามเข็ม สามเดือนละ เดือนละเข็มไม่ใช่ แต่ว่า boost เอ่อ เข็มเดียว อ่า ในช่วงเวลา ครบหนึ่งปีหลังจากที่ฉีดสามเข็มแรกนั้นนะฮะ ประมาณนี้นะ โอเค ถ้า เอ่อ ราคาหรือ หรือกลไก วิธีการ booster boosting นั่นนี่อะไรมันต่างกัน เดี๋ยวเราแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่า เราว่าไม่น่าต่างนะ ซึ่งเราก็จะปิดคลิปไปเลย <laughs> โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ค่ะ พูดเก่ง